ดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงการจ่ายเงินซื้อแอปใน Play Store ทำยังไงบางทีเราก็อยากจะซื้อเหมือนกัน เพราะว่าบางทีรำคาญโฆษณา หรือไม่บางทีเราก็มีความรู้สึกว่าเราอยากจะอุดหนุนเขาบ้าง โอ้โห ใช้ของก็เต็มที่เลยไม่เคยจ่ายตังค์เลยมันก็นะ เออเป้ก็ไม่ใช่การกุศลนะ บางทีแอปแอปเอิบเอิบเนี่ยเขาทำมาเนี่ยเขามีต้นทุนเยอะนะ เออ นี่ใช้งานก็จ่ายเงินเขาบ้างก็ดีเราเรารู้สึกว่า เออเราใช้จนแล้วนั่นแล้วนะนะก็น่าจ่ายเขาหน่อยอะไรอย่างเงี้ยอ่านะอ่าเรามาดูกัน และอีกอันหนึ่งอ่ะตอนท้ายจะพูดถึงเรื่องคำเตือนอ่าคำเตือนว่า เออคุณใช้งานก็ต้องระวังด้วยอ่าอันนี้ระวังอะไรยังไง อันนี้เคยเป็นข่าวในหน้าหนึ่งแล้วด้วยนะกับเรื่องแบบนี้กับการจ่ายเงินซื้อแอปซื้อเอิบเนี่ยเคยขึ้นหน้าหนึ่งมาแล้วนะอ่าอันนี้เราจะจ่ายช่องทางไหนได้บ้างอ่ะเราไปดูกัน อันนี้เราก็เข้าไปใน Play Store นะ เราเก็บภาพมาให้ดูจึก เวลาเข้ามาใน Play Store แล้วเนี่ย เราก็จะ เห็นว่ามีนู่นนี่นั่นให้เราเลือกแต่เราไปกด อันนี้เป็นรุ่นใหม่นะพี่ ถ้ามันไม่เป็นหน้าตาแบบนี้นะ พี่ไปอัปเดตมันก็จะเป็น โอเคไหมถ้าไม่เป็นหน้าตาแบบนี้ก็ เขาผมเนี่ยมันเป็นหน้าตาแบบนี้แล้วต้องไปกดที่รูปหน้าของตัวเราเองบางคนเนี่ยมันยังมีขีดสามขีดอยู่ตรงเนี้ย อันเนี้ยเขาเรียกว่ารุ่นเก่า คุณก็ต้องไปกดตรงขีดสามขีด โอเคไหมอ่ะ เมื่อกดลงไปบนรูปหน้าของตัวเองแล้วเนี่ย มันก็จะขึ้นหน้าต่างนี้ขึ้นมานะ ก็เป็นรูปหน้าคุณแล้วก็เป็นอีเมลเดของคุณนะ เราก็ไปเลือกอะไร เราก็จะเลือกนี่การชำระเงินและการสมัครใช้บริการ เราจะซื้อแอปเราก็ต้องจ่ายตังค์ เราจะจ่ายด้วยวิธีไหนได้บ้าง กดลงไปแล้วเนี่ย เขาก็จะมีให้คุณเลือกอะไรวิธีชำระเงิน อ่า การสมงสมัครอะไรเราไม่สนใจ เราสนใจวิธีชำระเงิน โอเค เพราะเราจะจ่ายตังค์ เราอยากซื้อ เออ นะ เราอยากซื้อ อยากจ่ายตังค์ให้เขา เพราะรู้สึกใช้จนคุ้มแล้ว โอ้ แอปนี้เข้าใจป้ามมาก อ่ะ มา เมื่อกดเข้าไปแล้ว เราก็จะเห็นมีอะไรอยู่บ้าง อ่า นี่ เขาก็จะเข้ามาหน้านี้ แล้วก็จะมีเรื่องการจ่ายเงิน อ่า เรามาดูหน้านี้ อ่ะ เราก็จะเห็นว่ามีอะไรบ้าง มีบัตรเครดิต บัตรเดบิต เนี่ยนะ ให้เราเลือก ก็ไม่แนะนำ ทำไมอ่ะ เวลายกเลิกลำบาก <laughs> เวลายกเลิกลำบาก เพราะว่ามันมีมันมีตังค์ให้หักตลอดนะ เราเป็นตังค์ของเรานะนะ อันนี้ก็ไม่แนะนำให้ใช้นะ อ่ะ แล้วก็จะมี Shopee Pay อ่า Shopee Pay อันนี้ก็คุณต้องใช้ Shopee ไปผูกกัน อันนี้ไม่พูดถึง เอ่อ มีตังค์ก็ไม่ควร เพราะ เพราะ เพราะบางทีเวลาจะตัดรายปีแล้วมันไม่รู้ตัวบางทียกเลิกแล้วอะไรอย่างเงี้ย มันก็ตัดรายปีเราอยู่เรื่อยๆ แล้วมันจะยกเลิก มันรู้สึกรำคาญใจลำบาก อ่ะ อันนี้คุณก็ไม่ควรนะ เพื่อความปลอดภัยในอนาคต อีกอันหนึ่ง อ่ะนี่ True Money Wallet อันนี้เนี่ยมีคำแนะนำอ่ามันจะมีการปิดการชำระเงินได้จากแอปของ True Wallet ถ้าใช้อันนี้ได้ก็น่าจะดี เพราะว่า มันจะหาเงินคุณไม่ได้อะถ้าคุณถ้าคุณถ้าคุณปิดไว้เออแต่ถ้าคุณเปิดมันก็หักนะ <laughs> ไม่รู้สิอ่ะมาแล้วก็จะมีอีกอันหนึ่งก็คือ PayPal คือคนไทยก็ไม่น่าจะได้ใช้ อันนี้เนี่ยเวลาคุณใช้โทรศัพท์ที่เป็นค่ายที่ไม่ใช่ เอ ไอ เอส นี่มันเอออันนี้แหละเป็นปัญหาก็คือมันจะไม่ขึ้น แต่ถ้าคุณใช้ เอ ไอ เอส มันจะขึ้นแบบนี้นี่ <coughs> นี่ เพิ่มการเรียกเก็บเงินของ เอ ไอ เอส นี่อ่านอันนี้เราจะพูดถึงอันนี้นะอ่าแต่ถ้าจะพูดถึงอันนี้ก็คือซิมในเครื่องคุณเนี่ยนะมันจะต้องเป็นซิม เอ ไอ เอส ถึงจะขึ้นฟังก์ชันนี้ ถ้าไม่ใช่ก็จะเหมือนหน้าเมื่อกี้ คือมันจะไม่มีเรื่องการชำระเงินผ่านซิม เอ ไอ เอส นี่อ่าอันนี้แหละที่เราจะใช้จ่าย เพราะเราเพราะเรามีตังค์ในซิมเยอะ เราเราคิดว่าให้ให้เข้าไปบ้างก็ได้ เออ อะไรอย่างเงี้ยนะอ่ะ <coughs> เราก็กดลงไปสิอ่ะ อุ้ยเดี๋ยวไม่ใช่ เราก็กดลงไปเพิ่มการเรียกเก็บเงิน อันนี้ ต้องเป็นซิม เอ ไอ เอส อยู่ในเครื่อง หนึ่ง สอง ซิมนั้นจะต้องเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตด้วยนะ อ่า อันนี้ต้องเตือนไว้ เพราะว่าผมลองใช้เป็นซิมที่สอง จะชำระเงินซิมที่สอง แต่ซิมที่หนึ่งเป็นซิม เอ ไอ เอส ที่ไม่มีเงิน ผมปรากฏพอกดตรงนี้ มันไปเชื่อมต่อที่ซิมที่หนึ่ง ที่จะชำระเงิน มันไม่มีเงิน กดแล้วมันจ่ายเงินไม่ได้ เพราะมันไม่มีเงิน มันมีเงินที่ซิมที่สอง มันไม่จ่าย เพราะฉะนั้น จะต้อง จะต้องเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตจากซิมที่สอง แล้วกด ตรงนี้มันถึงจะเชื่อมต่อกับซิมนั้น โอเคไหมไม่ถ้าไม่เชื่อมอินเทอร์เน็ตไว้ด้วยซิมนั้นมันก็จะไม่เข้าใจ เพราะอันนี้ก็เป็นระบบความปลอดภัยที่เขาสร้างขึ้น เพราะว่าคนอื่นก็จะ ใช้วิธีการชำระเงินแบบนี้ไม่ได้ เพราะมันเป็นรหัสจากซิมที่เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตของคุณ เออ มันมั่วไม่ได้ เข้าใจไหมอ่า อันนี้เป็นระบบความปลอดภัยของเขาที่เขาสร้าง เออ นะ อ่ะ เมื่อกดลงไปแล้วจะเกิดอะไรขึ้น กดลงไปแล้ว อันนี้ต้องเก็บ ต้องถ่ายภาพ ด้วยเหตุผลก็คือมันเก็บภาพหน้าจอไม่ได้ มันก็จะขึ้นหน้านี้ขึ้นมา อ่ะ เปิดการเรียกเก็บเงินจาก เอ ไอ เอส ใช่ไหมเออเราก็กดลงไปให้มันเปิดใช้งานที่ท่านจะทำอะไรได้เราเปิดเลยครับผม อ่า หลังจากเปิดแล้วเนี่ย กลับมาที่หน้าเดิมเนี่ยนะ มันก็จะขึ้นแบบนี้ นี่วิธีการชำระเงินเขาก็จะมีช่องทาง อ่า อันเนี้ยเป็นหนึ่งช่องทางที่เราเลือกขึ้นมา อันนี้คำแนะนำควรจะเป็นซิมแบบเติมเงินเหตุผลมีตอนหลังเดี๋ยวค่อยอธิบาย หลังจากนั้นเราก็ไปกดจ่ายเงินสิจากแอป โอเคไหมเมื่อเรามีช่องทางในการชำระเงินแล้วกับเพจ Play Store เรียบร้อย อ่า เราก็ไปในแอปของเรานี่ อ่า เอาแอปนี้ก็แล้วกัน พอเราจะซื้อแอปเดียวนี่แหละ เอาไปกดจึ๊กตรงนี้ เพื่อกดจ่ายตังค์โอเค มันก็จะขึ้นมาให้เราว่าเราจะจ่ายตังค์เออซื้ออะไรเออเขาก็จะมีแบบให้เราซื้อแบบรายเดือนรายปี แล้วก็แบบซื้อแบบครั้งเดียวไปเลย ซื้อขาดเลย เราก็ เราไม่อยากจ่ายรายปีอะซื้อขาดเลย <laughs> เรารู้สึกว่าแอปนี้ได้ใจเพราะว่า ให้เราใช้จนหนำใจอ่ะเราเลยเขารู้สึกว่าเออเนี่ยมันใช่แล้วอย่างเงี้ยของของของที่เราต้องการแล้วเราก็จ่ายอะไรอย่างเงี้ยนะเออแอปอื่นเนี่ยโอ้โหเรื่องเยอะอันนี้แอปนี้เรารู้สึกใช่เรากดเลยอ่ะกดไหนล่ะเดี๋ยวก่อนโอเคเมื่อเราเลือกอ่าเลือกเสร็จแล้วเราก็กดดำเนินการต่ออ่ากดดำเนินการต่อเราก็จะมาเขาก็จะมีเนี่ยนี่นี่มีโปรโมชั่นข้อเสนอเครดิตให้เรายี่สิบบาทตอนที่เรากดเนี่ยเราก็กดรับข้อเสนอกดรับข้อเสนอลดไปยี่สิบบาทอ่าอันนี้อ่านก่อนจะกดก็ดีนะพี่นะอ่าอ่านสักนิดนึงก่อนจะกด กดลงไปแล้วก็จะลดไปยี่สิบบาทอ่า แล้วเขาก็จะบอกว่าช่องทางการชำระเงินของเราคืออันนี้นะอ่าทีม เอ เอส นะเราก็กดซื้อเลยสิครับเจ้านายจะทำกดทำไมกดซื้อเสร็จปั๊บเขาก็จะโชว์ขึ้นมาอ่าเป็นอีเมล address นะแล้วก็กรหัสผ่านโอเคไหมอันนี้เนี่ยคุณก็ต้องกรอกรหัสผ่านลงไป รหัสผ่านอีเมลของคุณน่ะอ่านะคุณก็กรอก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 ให้มันถูกคุณอีเมลคุณนะกลัวคุณกรอกไม่ถูกนี่กลุ้มใจเลย อ้าวกรอกลงไปแล้วคุณก็กดยืนยันโอเคไหมอ่าเราไม่ต้องไปกดจดจำหรอกนี่ไม่ต้องกดนะไม่ต้องแบบจำข้อมูลอุปกรณ์ของฉันไม่ต้องไม่ต้องกดทำไมอ่ะเพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของตัวคุณเอง เพื่อแล้วไม่เผื่อมีคนมาซีซัวกดไงแล้วมันเห็นรหัสผ่านเราก็ยากแล้วเราก็จ่ายก็เสียตังค์ดิจะเหลือเหรอก็เสียตังค์สิ หลังจากนั้นกรอกเสร็จปั๊บเราก็กดยืนยันจึกลงไปเขาก็จะคิดคิดคิดนิดนึงแล้วมันก็เรียบร้อยเขาก็จะบอกว่าการชำระเงินสำเร็จต้องการตรวจสอบสิทธิการซื้อไหมอะไรอย่างเงี้ยอ่าใช่ต้องตรวจสอบทุกครั้งนะกรุณาติ๊กคำว่าตรวจสอบทุกครั้งสิทธิ์ในการซื้อนี่ต้องตรวจสอบทุกครั้งอย่ามั่วอย่ามามั่ว ไม่ใช่ไม่ใช่โอ้มั่วนิ่มเลยใครกดจ่ายตังค์ตลอดไม่ได้ต้องมาตรวจสอบสิทธิ์ก่อนโอเค หลังจากนั้นก็เราก็จะได้ เอส เอ็ม เอส ยืนยันว่าอ่าคุณได้จ่ายตังค์เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะอะไรอย่างเงี้ยอ่าเรียบร้อยเราก็ซื้อแอปเรียบร้อยไม่มีปัญหาอะไรมาผ่านไปโอเคไหมวิธีการซื้อก็มีแค่นี้ไม่มีอะไรมากมายมันมันเหมือนง่ายมากเลยนะอ่าและที่สำคัญไอ้เพราะมันง่ายนี่แหละ ผมก็ไม่ว่านะการจ่าย <coughs> การจ่ายด้วยซิม เอ เอส อ่ะมันดีนะผมมีความรู้สึกว่า เอ เอส ก็อำนวยความสะดวกให้ลูกค้าซึ่งค่ายอื่นไม่มีผมจะบอกให้ มันไม่มีนะมันง่ายอ่ะแล้วคุณก็มีเงินอยู่ในซิมคุณเติมเงินไว้คุณก็เอามาจ่ายเรื่องนี้ได้มันค่อนข้างสะดวกแล้วก็ง่ายดายนี่เป็นการเอื้ออำนวยความสะดวกให้กับลูกค้า แต่ว่า <laughs> แต่ว่าอะไร แต่ว่าปัญหาที่ตามมามันขึ้นหน้าหนึ่งด้วยเหตุผลก็คือลูกหลานนะเอาไปใช้ อ่า ลูกหลานเอาไปใช้ พอเอาไปใช้ก็ไปกดซื้อ เงินนะมันก็ถูกคิดสิ และที่สำคัญถ้าเป็น เอ ไอ เอส แบบรายเดือนเนี่ย <coughs> มันตัดคุณได้ตลอดเลยนะ ผมก็ไม่แนะนำถ้าจะใช้ เอ ไอ เอส แนะนำให้เป็นซิมเติมเงินจะดีกว่า ถ้าไม่มีเงินในซิมมันตัดไม่ได้ โอเคไหม ถ้าไม่มีเงินในซิมมันตัดไม่ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ย แนะนำให้เป็นซิมแบบเติมเงินจะดี จะซื้อก็คือเติมเงินเข้าไปแล้วก็ซื้อ ถ้าไม่ซื้อก็ไม่ต้องเติมเงิน มันก็ตัดคุณไม่ได้ อันเนี้ยมันก็จะเป็นประโยชน์กับตัวคุณเองนะ อย่างแรกคือ ลูกหลานจะใช้มันก็ไปใช้ซื้อของคุณไม่ได้ แนะนำว่าโทรศัพท์ไม่ควรให้ลูกหลานเอาไปใช้ พูดก็พูดเถอะ เพราะปกติ การตั้งรหัสผ่านส่วนใหญ่นะ ผู้หลักผู้ใหญ่อะก็มักจะให้ลูกหลานเป็นคนตั้ง และที่สำคัญลูกหลานมันรู้รหัสผ่าน อย่างเมื่อกี้มันต้องกรอกรหัสผ่าน มันรู้รหัสผ่านมันก็กดก็จบดิ จะเหลือเหรอ ผมมากดค่าใช้จ่ายก็ตามมา ที่ขึ้นหน้าหนึ่งเป็นข่าวก็คือลูกหลานเอาโทรศัพท์พ่อแม่ไปใช้ เสร็จแล้วก็ไปกดซื้อแอปไปซื้ออะไรก็ไม่รู้เกมเกี่ยวกับเกมเกี่ยวกับอะไรอย่างเงี้ย โอ้โห บิลมาเดือนเป็นแสนเนี่ย ผมจะบอกให้ ขึ้นเป็นข่าวหน้าหนึ่งเลย เอ เอส ต้องมาจ่ายให้คุณผมถามว่า มันเป็นความรับผิดชอบของ เอ เอส เขาเหรอใช่ไหมมันเป็นความรับผิดชอบของคุณไม่ดูแลลูกหลานคุณเนี่ยมันไปกดแบบนี้ อันเนี้ยผมก็บางทีผมก็มีความรู้สึกว่ามันก็ไม่แฟร์กับ เอ เอส นะโอ้โหคุณต้องดูแลตัวเอง โทรศัพท์ของคุณเอง คุณต้องล็อกแม่ลูกหลานใช้ แต่จะให้ลูกหลานใช้มันซื้อตั้งหากไปไม่มันมาเกี่ยวกับเราเลยมันใช้เป็นซิมเติมเงิน เป็นซิมเติมเงินแบบซิมรายปีที่ผมแนะนำอยู่เสมอ คุณใช้อินเทอร์เน็ตคุณใช้แบบซิมรายปีจ่ายไปเลยทีเดียวไม่รู้มันไปใช้ปีนึงไปเลยไม่ต้องวุ่นวายกันนะ และในที่สำคัญ เงินในซิมแบบแบบรายปีมันไม่มี มันจะกดซื้อแอปซื้อเอิบอะไรมันซื้อไม่ได้ เออ มันไม่จะมีใครจ่ายโผล่มาเดือนเป็นแสนไม่ไหวแล้วแค่เป็นหมื่นก็ตายแล้ว และยุคนี้ด้วยนะ ยิ่ง โอ้โห ยุคนี้เศรษฐกิจแบบนี้โควิดลงด้วย โอ้โห เจอเข้าไปนี่อ้วกแตกเลยจะบอกให้ เพราะฉะนั้นเนี่ย คุณก็ต้องระมัดระวัง อันนี้เป็นคำเตือนนะสำหรับคนที่ใช้ซิม เอ ไอ เอส อ่า มันความสะดวกมาพร้อมภาระอันยิ่งใหญ่ที่คุณจะต้องดูแลตัวเอง อย่ามั่ว ขอร้องเลยอย่ามั่ว และที่สำคัญผูกบัญชีเอาไว้แบบนี้แล้วก็จะซื้อแอปได้ง่ายขึ้น อ่า มันก็จะนะ ถ้ารู้รหัสผ่านคุณก็จบเลย พูดไปง่ายดีกว่า เพราะฉะนั้น แล้วถ้าลูกหลานรู้รหัสผ่านแล้วทำไง คุณก็ไปหาทางเปลี่ยนรหัสผ่านเอาสิ คุณจะไปยากอะไร คุณก็เป็นล็อกอิน แล้วก็เปลี่ยนรหัสผ่านบอกทำเป็นลืม หรือไม่ก็ไปกดเปลี่ยนอะไรเงี้ย อ่า คุณก็ไปจัดการเอา เปลี่ยนรหัสผ่านเสร็จก็ว่าเขาจะใช้งานของคุณไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย เออ นะ เพราะฉะนั้นอย่างแรก แนะนำให้เป็นซิมเติมเงิน มันก็จะ มันจะ safe มันจะ play safe หน่อย เออ มันจะ play safe หน่อย หักเงินคุณยากหน่อย ถ้ามันรู้สึกรำคาญหักตลอดเลย ไม่รู้จะแก้ไงว่าไม่ต้องเติมเงินแล้วก็ยกเลิกซิมไปมันก็ไม่ต้องหักหักคุณไม่ได้ไง มันก็จบใช่ไหม <laughs> มันก็จบแต่ถ้าเป็นรายเดือนนี่โอ้โหนี่ยากเลยแล้วบางทีมาแบบหลากหลายพังผูกดกัดมันกินไอ้เงินเลยในของเราไปจ่ายบิลทีอ้าว ไหนสมัครโปรไว้ สี่ห้าร้อยทำไมบิลมันมาเป็นพันอะไรอย่างเงี้ยนะไอ้เงี้ยโอ้ยงานงอกเลยบางทีมาหลายพันด้วย ผมเห็นหลายคนไปศูนย์จ่ายเงินบิลนะโอ้ยสมัครโปรไว้นะห้าร้อยเองเดี๋ยวต้องมาจ่ายบิลนะสามพันกว่าบาทอะไรอย่างเงี้ยเออค่าใช้จ่ายพวกนี้บางทีมัน มันมาโดยเราไม่รู้ตัวแต่ว่ามันเกิดจากสิ่งที่เราทำเพราะฉะนั้นอันเนี้ยเป็นเรื่องที่ต้องระวังแล้วก็ ตื่นตัวเออ บางคนบอกก็ไม่ซื้อเลยก็จบถูกต้องถูกต้องถูกต้อง <laughs> ถ้าไม่ซื้อเลยก็จบถูกต้องแหมแต่บางทีเราก็เกรงใจคนที่เราที่เขาสร้างแอปอ่ะผมมีความรู้สึกผมเกรงใจคนที่สร้างแอปนะ เราใช้งานของของเขาโดยที่แบบโอ้ไม่เคยจ่ายเลยเออไม่เคยจ่ายแต่ก็จ่ายนะเพราะว่าต้องดูโฆษณาของเขาตลอด <laughs> ก็จ่ายแต่ได้เขาทางอ้อมนะเพราะการมีโฆษณาในแอปก็คือรายได้ของคนที่สร้างแอปซึ่งบางทีมันก็ไม่ค่อยพอหรอก <laughs> มันรายได้จากการดูโฆษณาครั้งหนึ่งมันมันเป็นสตางค์อ่ะเข้าใจป่ะมันเป็นสตางค์อ่ะกว่าจะได้บาทหนึ่งนี่โอ้ยยากเลยยากเลย เราก็เลยมีความรู้สึกว่า <coughs> อุดหนุนเขาหน่อยนะนะเอออันนี้อ่าสำหรับผมนะประมาณนี้อ่าอันนี้ก็เอามาฝากกันสำหรับการจ่ายเงินซื้อแอปผ่าน Play Store ทำยังไงน่าจะได้คำตอบพร้อมคำเตือนอ่าอันนี้จ่ายผ่านซิม เอ ไอ เอส เอามาฝากกัน หวังว่าน่าจะได้ประโยชน์แล้วค่อยเจอกันในคลิปต่อไป ขอบคุณครับ